เลือกเลยจ้า
นี่จ้ะป้า นี่ลูกป้าเหรอคะ เรียนจบแล้วเก่งจัง
ใช่แล้วจ้ะ
แม่เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยสิลูก ทำไงได้ล่ะ แม่เรียนมาน้อยก็ต้องลำบากอย่างนี้แหละ ถ้าหนูโตขึ้นน่ะ หนูต้องตั้งใจเรียนนะ จะได้หางานดีๆทำ ไม่ต้องลำบากเหมือนแม่
ค่ะแม่ หนูจะตั้งใจเรียน ต่อไปหนูจะเลี้ยงแม่เองนะคะ นี่ค่ะแม่
ใจนะ เอาอะไรจ๊ะ พึ่ง เอาตาชั่งมาให้แม่หน่อย
นี่จ้ะแม่
ขอบใจมากนะลูก
มา เดี๋ยวช่วย
ไปเรียนเถอะเดี๋ยวแม่ทำเอง
ก็ได้จ้ะ ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ
จ้า แม่ภูมิใจในตัวลูกมากนะ
หนูไม่คิดเลยนะว่าหนูจะมีวันเนี้ย แม่ลำบากส่งหนูเรียนมาจนจบ ต่อไปอ่ะหนูจะเลี้ยงแม่เองนะคะ แม่จะได้ไม่ต้องลำบากแล้ว
จ้าลูก แค่ลูกมีงานดีๆทำอ่ะแม่ก็สบายใจแล้ว
หนูเก่งไหม
ทุกคน นี่พึ่งพนักงานใหม่จบเกียรตินิยมมาเลยนะ
สวัสดีค่ะทุกคน ยังไงก็ขอฝากตัวด้วยนะคะ ฉันจะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุด
ดีมากจ้ะ งั้นเดี๋ยวเธอไปนั่งตรงนี้เลยนะ ฝากด้วยนะทุกคน
มีอะไรถามได้นะ เป็นไงแม่ ชอบบ้านหลังนี้ไหม
แม่ไม่คิดเลยว่าจะได้อยู่บ้านหลังใหญ่แบบนี้
หนูตั้งใจเก็บเงินดาวบ้านให้แม่เลยนะ แม่เลี้ยงหนูลำบากมาตั้งแต่เล็กจนโต จากเนี้ยหนูจะทำตามสัญญา จะไม่ทำให้แม่ต้องลำบากอีกแล้วนะ
ขอบคุณมากนะลูก แม่รักลูกนะ
หนูก็รักแม่นะ ไปขึ้นไปดูข้างบนดีกว่า มีทั้งสามห้องนอนเลยนะแม่
อ้าว สวัสดีค่ะ เพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่เหรอคะ ไม่เคยเห็นเลย
ใช่จ้าเพิ่งย้ายมาอยู่ไม่ถึงอาทิตย์เอง แล้วบ้านหนูล่ะอยู่หลังไหน
อยู่หลังข้างๆเนี่ยค่ะ
ดีจังเลยคิดว่าจะไม่มีเพื่อนบ้านซะละ ยินดีที่ได้รู้จักนะจ๊ะ
ยินดีที่รู้จักค่ะ ถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกหนูได้นะคะ
ได้จ้า อ้าวหนูนุก
ป้าโยกสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
หนูไปต่างจังหวัดมาเลยซื้อของมาฝากค่ะป้า นี่ค่ะป้า
โอ้โห ขอบคุณมากเลยนะ เข้ามาคุยกันข้างในก่อนสิกำลังเหงาเหงาเลย ไปไปเข้าข้างในกัน เชิญจ้า นั่งตามสบายเลยนะจ้าหนู
โอ้บ้านคุณป้าสวยดีนะคะเนี่ย อยู่คนเดียวเหรอคะ
ใช่จ้าลูกฉันน่ะก็ไปทำงานต่างจังหวัด แล้วบ้านนี้เขาก็เป็นคนซื้อให้
ลูกป้าเนี่ยถ้าจะเก่งน่าดูเลยนะคะ ทำงานซื้อบ้านหลังใหญ่ขนาดเนี้ย
ใช่เขาเก่งมากเลยนะทำงานแค่สองสามปีอ่ะได้เงินเดือนเป็นแสนแสนเลย แต่ก็เนาะทำงานต่างจังหวัดอ่ะฉันก็คิดถึงเขาแต่ทำยังไงได้หน้าที่การงานเขากำลังไปได้ดีฉันก็เลยต้องยอมอยู่คนเดียวไป
ถ้าเขาว่างเขาก็คงจะกลับมาเยี่ยมแหละค่ะ เอาไว้หนูแวะมาคุยกับคุณป้าบ่อยๆนะคะ คุณป้าจะได้ไม่เหงา
จ้าขอบใจมากนะ ไหนโอ้โหขนมน่ากินจังไปเที่ยวไหนมาเนี่ย
หนูไปเชียงใหม่มาค่ะ
กว่าหนูจะได้กลับบ้านก็ต้องวันหยุด แม่ดูแลตัวเองดีๆนะคะ
แม่คิดถึงลูกนะถ้าว่างก็รีบกลับมาบ้านนะลูก
จ้ะแม่ ช่วงนี้หนูงานเยอะมากเลยอะ เออแม่ พอดีว่าหัวหน้าเขาให้โบนัสพิเศษมา หนูว่าจะเอาไปปิดรถให้หมดเลย
อืมแต่ถ้าหนูไหวก็ได้นะมันจะได้หมดไปอีกหนึ่งภาระ
โอเคค่ะ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะแม่ ไว้เดี๋ยวหนูจะโทรไปหาใหม่
จ้าดูแลตัวเองด้วยนะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณป้า ลูกได้กลับมาเยี่ยมบ้างไหม
ไม่ได้กลับมาเลยช่วงนี้อ่ะเพิ่งมันงานเยอะ เนี่ยเขาเพิ่งโทรมาบอกว่าจะเอาเงินสดมาปิดรถ
โห แค่สามปีเองปิดรถได้แล้วอะลูกป้าเนี่ยเก่งจริงๆเลยนะคะ
ใช่ก็เขาทำงานหนักอะเนาะเมื่อก่อนเนี้ฉันก็ลำบากแต่ฉันน่ะโชคดีที่ได้ลูกดีตอนนี้ก็สบายไม่ต้องทำอะไรละ
ได้ลูกดีก็ดีไปนะคะป้า
ใช่ลูกฉันน่ะมันขยัน
ป้านี่โชคดีมากๆเลยนะคะ
ฮัลโหลลูก ลูกจะกลับบ้านเมื่อไหร่อ่ะ
อาทิตย์หน้าหนูกลับบ้านนะแม่ เดี๋ยวหนูซื้อของที่แม่ชอบไปฝากนะ
แม่คิดถึงลูกนะ
หนูก็คิดถึงแม่ค่ะ
จ้ะ อาทิตย์หน้าพึ่งก็จะกลับบ้านละ
แม่หนูมาแล้ว
มาแล้วเหรอลูกนี่ซื้ออะไรมาเยอะแยะน่ะ
ก็นานๆทีกว่าหนูจะได้กลับบ้าน หนูก็เลยซื้อของฝากมาเยอะๆไง แม่จะได้มีอะไรกินด้วย
ขอบใจนะแล้วนี่เป็นไงทำงานเหนื่อยไหม
ก็นิดหน่อยอะค่ะ วันนี้หนูมีข่าวดีจะมาบอกด้วยนะ
ข่าวดี
เดี๋ยวอีกไม่นานอะหนูจะมีเงินก้อนใหญ่มาปิดบ้านหลังนี้แล้วนะ
โอ้โหลูกแม่นี่เก่งจริงเลยทำงานไม่กี่ปีเพิ่งจะปิดรถไปแล้วนี่จะปิดบ้านอีกแล้วเหรอ มาให้แม่กอดหน่อย งั้นเดี๋ยวแม่จะไปทำกับข้าวอร่อยๆให้กินนะ
ดีเลยแม่ หนูกำลังคิดถึงกับข้าวฝีมือของแม่พอดีเลย
ไปงั้นไปช่วยกันทำ
อ้าวป้าโยกสวัสดีค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
นี่จ้าเมื่อวานลูกสาวฉันซื้อมาฝากฉันเลยแบ่งมาให้
ขอบคุณค่ะป้า แล้วนี่ลูกสาวป้ากลับแล้วเหรอคะ ยังไม่ได้เห็นหน้ากันเลย
กลับไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วต้องรีบกลับไปเคลียร์งาน
แล้วแบบนี้ลูกป้ากลับมาเยี่ยมป้าบ่อยไหมคะเนี่ย
ก็อาทิตย์สองอาทิตย์ครั้งแหละถ้าอาทิตย์ไหนงานเยอะก็ไม่ได้กลับแต่กลับมาทีไรอ่ะก็ซื้อของมาฝากเยอะแยะเต็มไปหมด
ดีแล้วล่ะค่ะ กลับมาหาป้าบ้าง ป้าจะได้ไม่เหงา
จ้ะแล้วอย่าลืมกินนะป้าเข้าบ้านก่อน
ขอบคุณนะคะป้า
ทำไมช่วงนี้พึ่งไม่ค่อยกลับมาหาเราเลยนะ ฮัลโหลพึ่ง ทำไมอาทิตย์นี้ไม่กลับมาหาแม่เลย
เดือนนี้งานยุ่งมากเลยอ่ะแม่ หนูกำลังจะปิดออเดอร์ล็อตใหญ่ ถ้าหนูปิดได้อะหนูมีเงินให้แม่เยอะเลยนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ ยังไงอ่ะก็อย่าทำงานเยอะนะพักผ่อนบ้าง
ค่ะแม่ หนูรักแม่นะคะ
อ้าวประโยคทำอะไรอยู่คะ
เพิ่งวางสายจากลูกน่ะ
ช่วงนี้ลูกป้างานยุ่งเหรอคะ ไม่เห็นกลับมาเยี่ยมเลย
เห็นเขาบอกกำลังจะปิดออเดอร์ล็อตใหญ่น่ะ ดีนะที่ฉันได้เธอมาคุยเป็นเพื่อนไม่งั้นฉันเหงาแย่เลย ฉันมานั่งนึกๆดูแล้วต่อให้ลูกฉันประสบความสำเร็จก็จริง แต่ฉันก็ไม่มีความสุขเลยที่ไม่ได้อยู่กับลูก
ช่วงนี้ก็อดทนหน่อยแล้วกัน งานลูกป้ากำลังไปได้ดี ถือซะว่าเป็นช่วงกอบโกยนะป้า เดี๋ยวลูกป้าเขาปิดงานนี้ได้ เขาก็กลับมาหาป้านะคะ
จ้ะฉันก็คิดอย่างนั้นแหละ หมายเรียกตัวนางสาวจิดาพร คดีฉ้อโกง นี่มันอะไรกันเนี่ย